การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง AVC คัพ 2022 ที่จัดการแข่งขันขึ้นณสนามฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิก กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 21-29 สิงหาคม 2022 มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 9 ประเทศ ซึ่งปีนี้คาซัคสถานขอถอนตัว และนักตบทีมสาวไทยอยู่กลุ่ม B ร่วมกับทีมญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และไต้หวัน สำหรับผลการแข่งขันรอบแรกมีดังนี้ นัดที่ 1 ไทยลงแข่งกับทีมญี่ปุ่น ผลไทยแพ้ไป 0-3 เซต เซตที่ 1 แพ้ไป 18-25 เซตที่ 2 19-25 เซตที่ 3 22-25 และนัดที่ 2 ทีมชาติไทยลงแข่งกับทีมออสเตรเลีย ไทยชนะไป 3-0 เซต เซตที่ 1 ชนะไป 25-9 เซตที่ 2 27-25 เซตที่ 3 25-13 และนัดที่ 3 ไทยลงแข่งกับทีมไต้หวัน ไทยชนะไป 3-0 เซต โดยเซตที่ 1 ชนะไป 25-20 เซตที่ 2 25-18 เซตที่ 3 25-16 โดยแมตช์นี้ชัชชุอร โมกศรีทำคะแนนสูงสุดได้ 16 คะแนน เป็นผลทำให้ทีมนักตบสาวไทยอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่ม B และจะไปแข่งขันกับอันดับที่ 3 ของกลุ่ม A ในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม ปี 2022 นี้ เพื่อจัดอันดับที่ 1-8 ต่อไป หลังจบเกมไทยกับไต้หวัน กัปตันชมพู่ พรพรรณเกิดปราชญ์เปิดเผยว่า เริ่มพอใจกับผลงานทีมขึ้นเรื่อยๆ หากเทียบจากแมตช์ก่อนๆที่ผ่านมา เราได้เก็บข้อผิดพลาด ซึ่งได้มีการพูดคุยกับโค้ชและน้องๆในทีม เพื่อนำมาปรับแก้ไขในสนามซ้อมและการแข่งขันจริง ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจ พวกเราจะสู้เต็มที่ แล้วไปเจอกันในรอบไฟนอล ด้านพิมพิชยา ก๊กรัมย์บอกว่า ฟอร์มของทีมเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่มีการปรับระบบทีมในการซ้อม ส่วนผลงานส่วนตัวยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ยังต้องมีจังหวะปรับอีก ซึ่งแมตช์หน้าก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ขณะที่โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุลระบุว่า ก่อนหน้านี้เรามีข้อผิดพลาดเยอะ แต่เกมนี้ก็เริ่มดีขึ้น เริ่มจูนกันติด แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ ก็จะนำจุดผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะเล่นในรอบต่อไป ซึ่งข้อมูลการสัมภาษณ์นี้นะครับ ก็ได้มาจากเว็บของ กรุงเทพธุรกิจนะครับ ยังไงพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมนักตบสาวไทยนะครับ ให้ทำผลงานได้ดีในทุกๆรอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตนะครับ สวัสดีครับ